ครับขึ้นมาแล้วครับเอาโซพี่โซน้องนะโซพี่โซน้องนะ เป็นจังไง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ ผมเหมือดอีสานบ้านเฮาวันนี้ให้พาไปด่าอีหยังไปเบิ่งอีหยังรอติดตามส้มได้ครับวันนี้พันเฮืองครับพันเฮือง
อ่าสวัสดีครับ
ครับผมเสียนตูครับเสียนตู
สวัสดีครับผมไปยังหมือเนี่ย
วันนี้
มือนี้มือนี้ขึ้นโคกขึ้นโคก
พันเหือง ขึ้นโคกบ่
เออขึ้นโคกหากิน
นี่แนวอาวุธเท่าหมดนี่
ฮะ
ล่าล่ากระแต
จักจะได้หยังดะกระป๋อมกระพิษกระป๋อมนำไป
โอ
ไป้ไปวันนี้กินโคกวันนี้
ครับผม
ได้หยังไปกินกับโมโห
ครับพี่น้องครับ ครับ
มันเขาให้ข้างกินหลายลูกน้ำเอา
วันนี้เขาขึ้นโคกเพิ่นมาครับให้พาไปหาอีหยังติดตามโลลอดส้มต่อไปครับผมพี่น้อง พี่น้องครับไปเรื่อยๆครับ ครับผมบรรยากาศครับพี่น้องครับไล่กระแตมื้อนี้เพิ่นว่าจักสิได้บ่ได้มาดุนกันพี่น้อง ครับผมปลาพริกเนาะพี่น้องเนาะนั่นเนาะ หน้าแดงเขาก็ปลูกพริกครับอีสานบ้านเฮาครับพอแล้วครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้องอีเบิ่งเบิ่ง พอแล้วครับพี่น้องว่าสั่นกระแต ถาเบิ่งครับ ผ่านเพิ่นมาลงดุมนะครับพี่น้อง อยู่เงาครับเบิ่งครับมันเป็นหน้าตาจังไดครับอีหยังคืออีหยังนี่นี่ครับนี่ครับพี่น้องครับ ขึ้นเทิงนะครับขึ้นเทิงครับ นี่โอ้รถไป พี่น้องครับพี่น้องครับ พี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเอาเขาหูเฮ้ย เออ โอ้ย ตายแล้วบาดนี้ ครับพี่น้องครับเขาหู้ครับประสานโอ้ย
เที่ยวให้เป็นเที่ยวให้เป็น
ขุดหามันสิเห็นมันบ่พี่น้อง หมากับพวกหมาเนาะครับเนาะครับผมหมานักล่าครับ
ระวังมันมีแก้วด้วยให้มันเด้อ
เขาจูดบ้าง
ก่อนระวังเด้อ
จูดจูดบ้างก่อนหน้าให้มันเห็นหูเปลวไหม
เอาไฟใส่ดินจึงจังบ่แปล
อูดเพิ่นว่า
เอา
ใส่หูก่อน
น้ำน้ำน้ำ เออสองสองสอง
เบิ่ง พี่น้องครับ ที่การโดนควนครับพี่น้อง
ตกลูกสวยจะมันเขาสิว่าครับ
โลกสวยอย่าคอมเมนต์ลาเด้อครับเด้อมันเป็นวิธี อีสานครับไต้หวันหากินครับผม
เอามาเอาเอาเสียมมาเสียมมานั่นนะ
ครับผม
ตากูหูเท่าน
มันออกไปดูไปไหนถูเห็นแดนออกเอา
บ่คือมันเปลี่ยนออก
ฮะ
มันจะเบิ่งเห็นเบิ่งไง เสียมมาเสียมมา
มามามา
เพิ่นขัดใจพวกโลกสวยกะขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อคลิปนี้จัด
โอ้ยหน่อยเองเหรออัด
จัดทำขึ้นเพื่อเผยแพร่วิถีอีสานครับคนบ้านนอกเข้าหากินกันแนวนี้ครับ ครับพี่น้องครับออกมาอะไรนะครับพี่น้องอูดเอามานาซ้อพี่ซ้อน้องนั่นเป็นตัวแน่ใด
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
นี่ครับพี่น้องครับนี่กระแตครับพี่น้องครับ
อ่ะแต้มแรกแต้มแรก
มันบนสัตว์สงวนเนาะครับเนาะมันเป็นกระแตคางไล่ท้องขาวครับพี่น้องครับ
เตี้ยวมันกระโดด
อ่าครับผม
มันกระหลอกมันยังหนุ่มกระเปีย ใช่เลย
ครับพี่น้องครับกว่าสิได้เพิ่นมันครับตัวละตัวครับเฮาติดตามส้มครับ
ตัวใหญ่เลย
ครับพี่น้อง
มีแต่เสียมกับบุกอันค้อนเอามาครบเครื่อง
อ่า ครับผม มีอุปกรณ์ครับนี่ครับ อาวุธครับนี่ครับขาดบ่ได้ด้วยครับ
ไม่ใช่หรอ
แล้วก็เด็กๆครับขาดบ่ได้ด้วยนี่
เอาแค่นี้ก็ถูกเลยถูกเสียง
เป็นจังไดพานเนื่องกระแตตัวแรกเฮา
อ่าเตรียมแดกได้แล้วละ
ได้แล้วครับเนาะ
ไปเดินทางต่อ
ครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวดุนต่อไปครับว่าสิได้จักตัวครับ หมากำลังเอาครับ
จะทุนเลย
ครับพี่น้องครับ เฮ้ย ติดกระทุนครับพี่น้องครับ นี่ครับผมถึงนางสติกครับ
เอาตัวนู้น
มีมีอีกครับอาจารย์พี่น้องครับสองตัวครับ
นิ่งกันนิ่งกัน
อืมครับพี่น้องครับ
โอ้เดี๋ยวเราไปรับหมูรับหมูรับหมูเนี่ย
พี่น้องครับ เขาหู้อีกแล้วครับพี่น้องคุดครับพี่น้อง เป็นจังไงครับพันมื้อนี้พันเฮือง
มันจะกินยากอยู่
กินหนักเนาะครับเนาะแนวนี้
ข้างในก็สิแซ่บคักอยู่ดอก
เขาพ่นปัวครับพี่น้อง เสียนใครดอกนี่ครับนี่ครับตัวมันครับ
อะไรวะพี่น้องมึงนี่
คุบลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใส่
ดึงลงมาโลด
นี่ครับพี่น้องครับเห็นตัวโตครับ อ่าครับพี่น้องครับได้ครับพี่น้องลุ้นกันครับเป็นตัวยังครับ เอาโซพี่โซน้องนะ
กัดมือกันนอกเว้ยหมูใหญ่นี่
เออเดี๋ยวมันกัดจะดึงออกมา
บ้า โอ้ยหางหลุด
ยิกดีๆยิกดีๆหามันหูอยู่แล้วว่ามันดูด
ครับพี่น้องครับขึ้นมาแล้วครับเอาโซพี่โซน้องนะโซพี่โซน้องนะนี่ครับพี่น้องครับ
คือขามันตัวนี่กระทุน
อืมติดกระทุนครับผม ครับพี่น้องครับเฮาก็มา โดนเตียวแล้วเนาะก็ได้สองตัวพี่น้อง ดูไปพร้อมกันครับว่าสิได้จักตัว
มากูหัน
ตั้งจากมาแล้วเนาะครับเนาะดกค้นครับตอนนี้
นี่เรียกมาคนละ ไฟวิ่งวิ่งเพื่อ
เมื่อยได้ครับพี่น้องครับเริ่มทายขั้นตอนดกค้นให้เบิ่งครับเอาขั้นตอนโดนโดดพี่น้องไว้นี่
เมื่อยอยู่
เขาจะล่นเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับเสียนตัวกำลังดังไฟครับ
เป็นลมแล้วมันทั้งไฟว่าติดพี่น้อง
หันมาบอกพี่บอกน้องไอ้ที่ล่ะ
เมื่อยพี่น้องดังไฟก็บ่ติดสั่นหมดอ่ะ
เอาครับพี่น้องครับบี้เนาะครับเนาะล่นครับพี่น้องโอ้ เมื่อยทั้งเมื่อยก็เมื่อย มาอูดไฟกันดูพี่น้องวันนี้ตายเฮา
โอ้สามตัวฮะ
สามตัวครับพี่น้องมือนี้ได้สามแต้มพี่น้อง
บ่อิ่มพ่อเว้ย
เป็นไงคลิปนี้เซียนตู
โหด
โหดหลาย
โหดพี่น้องโหด ผู้บ่ใจอย่าเบิ่งเด้อโหดหลาย
โหด โหดทำได้ได
บ่หาเฮ็ดจักเทื่อ
เลาะว่าเป็นสองพันโดครับ
แดดๆแรงๆเมียอย่าไป ห่วย ห่วยบ่จักหาหกเจ็ดกิโลโอ้ยกายเนาะเป็นสิบกิโลยี่สิบโลเนาะ
โว้ยบ่โวยว่ายังซ้ำเนาะ
อ้อมถีบมันสิบกิโลนี่ สามบาทสี่บาทเลยผ่านไป โอ้ยหากินยากได้บ้านเฮา อึดเนาะ เบิ่งสูตรนี่สุดยอดเลย
อ่ะ
สูตรสูตรนี้
สูตร
สูตร สูตรยกล้นคนล้นเปียกยกคนล้นเปียก
มันจะหอมบ่ครับบัดนี้
เหลืองหุยหุยหอม
อื มครับพี่น้องครับรอติดตามชมครับ
โอ้ยยังนี่ใส่แตก
ใส่แต่ครับพี่น้องติดกระทุนเข้าไป
เออไฟยิงอัดโตน นี่คือบักล้นเอ้ยบักนั้นบ่จักเว้ย เย็นก็อยากอยู่หั่นแหล้ว อยากก็บ่ได้ไปเด้อกระเตียที่ใหม่ กระเตีย
ครับเป็นตอนฝัก
เราเป็นหยังมานี่
ตำตำกระเทียมนี่ดิ
อันนี้ได้หยังมานี่
แขนแขนไปเฮ็ดหยังมานี่พาเนื่อง
ไป
แขน
หอยคาน้
โอ ไปหยอกห้อยขั้นมาครับพี่น้องครับ สูบซาเสียนตู
จัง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 ว่าผ้าขึ้นโคกมื้อนี้เพราะว่าลงหวยบ่ทันได้
ส่งไปที่
เหตุผลบ่ครับนี่
อืม
อืม
เขาบ้านบ่ได้อายเขาเขาเขาว่าเป็นเอียดเดียว
ขึ้นโคกกับบ่หมาน
กินโคก็ประมาณได้สามตัวครับพี่น้อง
บ้านเฮานี่ซ้ำมันสุดยอดเลยดิ ต้องหาเพื่อมากินครับบ่ได้หาเพื่อขายเอาทำนั้นพอ
อืมครับผม <laughs> คุณครับสภาพว่าวนัด
ต้องหาเพื่อกินครับบ่ได้หาเพื่อขาย ลอย ได้กันเนี่ย
ครับพี่น้องครับ
นะ
ตั้งกระทะแล้วเนาะพี่น้องเนาะแบบนี้เนาะ
ใจเหม็นเนาะ หัวเครื่อง
ครับพี่น้องครับเข้าตำเครื่องมาขัวครับพี่น้องมานี่ โดย เซียนตู
อ่ามันนี่เป็นเสียบ
เซฟตูครับมื้อนี้
พี่น้อง กินอาหารป่าตรง ฝีมือเพิ่นเลย
เออแสบบ่แสบมาดุนกันพี่น้อง
แซ่บคักๆมื้อนี้บ่ายสามเนาะ
บ่ บ่อ่อนก็บ่มา
เมื่อมื้อนี้เรียกออกเด้อมื้อนี้จักหน่อยได้รุ่นเลขกั้นเด้อ
โอ ครับ
โอ้ยวันนี้สามหมอเนาะเด็กกระแตมาสามตัว สามศูนย์บ่จักเว้ยเฮ้ย สามศูนย์ศูนย์สามบ่จัก
ครับพี่น้องครับ หัวเครื่องครับ
นึกเหมือนแน่พี่น้อง
อืม
ทำนะ
ครับ มันบ่มีแสงเนาะครับเนาะพี่น้องโอ้หอมขนาด
หน่อยเครื่องมันหอมๆแตกซะก่อนพี่น้อง คั่วเครื่องซะก่อนเด้ถ้ามาคั่วเครื่องบ่ได้มันสิบ่หอม ต้องมีหมูหนึ่งเครื่องมาให้ดอกใส่พริกแกงไก่เนี่ย
พริกแกงใส่บ่มื้อนี้โอ้
พริกแกงไก่
ขัวกระแตพริกแกงพริกแกงใส่ครับพี่น้อง
เบิ่งหน้าคนกินที่ละก็คือกับคนไต่ที่ละ ไต่ที่ตะเกียบมาวางนี่เฮา
ไต่ศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับอุบลราชธานีพิกัดกับวัดหนองหอยครับสีมุงใหม่ ตามหาพวกผมได้เลยครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย อยากให้กินหยังก็ส่งมาครับกินให้เบิ่ง
ผ้าเหื่อของใส่หน่อยมาปรุงให้ได้ไม่ยังล่ะ สิครัวซื่อเลย ฮะ บ่นะเอาลงเลยแล้ว
ไปไม่แห้งปวดหัวทำไม
ปรุงอยู่
มันบ่ทันได้ใส่บ่
บ่ ไปเนาะเอาได้บัดนี้
อ่าพี่น้องครับนี่ครับเอากระแตลงครับ
เอา มื้อนี้ละนี่คือพระเอกของงานมื้อนี้เฮา
นี่ครับผมจุดที่เด็ดครับที่เด็ด
พระเอกของงาน
อืมพระเอกเพิ่นครับ
สูตรได้นี่สูตรหิวแห้ง
สุดที่เนี่ย
อืมสูตรเด่นแบบตัดต่อเฮา
จะบ่ายสามแล้วพี่น้องครับ
หอมมาถูกใส่ได้สามสิบ
ไปแต่เช้า
หลายกว่านั้นก็ได้ท่านดู
บ่ายสามหาเช้ากิน ยังก็หาเช้ากินบ่ายเนาะครับเนาะพี่น้อง
โอ้คนอยู่ได้กินอยู่ดอกเฮา
บ่ว่าเฮาบ่กิน ครับพี่น้องครับเออยาขาเสื้อ รสชาติเป็นยังไงครับ
โอ้
เหมือนเดิม
คือเก่าพี่ดอก
อืม
หน้าบ่งามคือเก่า
บ่ยังบ่บ่บ่ยาวมา อ่ะอ่ะตัวนี้เพราะ
อ่า เปลี่ยนประเดี๋ยวครับพี่น้องครับ
ลายระบบผู้รู้เว้ย
ได้ละเอายังมาถูก
สูตร
ถ้ามันว่าหูกระทาหักอยู่จังได๋เนาะ
สูตรเสี้ยนตูครับผมนี่เนี่ย
ควยแห้งก่อนนะพี่น้อง
หวานแห้งๆก่อนวะ
ควยแห้งๆเชื่อมเข้ากันซะก่อนพี่น้อง
อืมครับผม
บางคนมันก็ใส่น้ำแต่ว่า
เอา
อ่าสูตรบ้านเฮาครัวแนวนี้ ควยเครื่องเข้ากันหอมซะก่อนพี่น้อง
แห้ง เอา ครับผมปานขวดกิ่งเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นตำกับกัวกิ่งแล้วก็เติมน้ำสุดท้ายเติมน้ำสักหน่อย
อืม อ่าพี่น้องครับเติมน้ำครับพี่น้องสูตร
นี่ ล้างโคก
นะ
ล้างเครื่องอยู่โคก
ว่า น้ำสต๊อกเนาะครับเนาะ
เออคือ
สต๊อกอยู่ในโคกครับพี่น้องอืม
โอ้ ใช้ยังไปหรอบ่
บ่คันได้ใส่หยังพี่ เกลือก็ยัง
ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเนี่ย
ยังแต่ว่า
เครื่องปรุงเนาะครับเนาะ
ดี อันดับแรกต้องรสดี
อืมครับผม
อ้าว
ขาดไม่ได้ครับ มาเป็นมามาสนับสนุนข่อยเด้อ รสดีครับผงนัวครับตามใจชอบเพิ่นว่าครับใส่ได้แสบได้
ใส่
เนี่ยว่าตัวไรที่ว่าเสียก็ใส่ไป
ใส่หลายโดดแซ่บ
แสบคือเก่าหิวป่ะนี่
แม่นมีแต่ซ่องก็แซ่บอยู่ดอกมื้อนี้บ่ายสามกว่ามื้อนี้ ไปฟังเลขเด้อว่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมันออกจมูกไง
สามโมงกว่าๆเกือบสี่โมงเนี้ย
เปิดโทรศัพท์มันก็หัว
บ่ายสามถึงก็
นี่บ่ายสามครึ่งบ่
กำลังอยู่ใช่ว่าแค่คืน
เดี๋ยวใส่ลูกขี้เอายังหมาบ้านลงมาโดด
โอ้มันหนานสองหอนแต่อะไร
แค่คืนนี่บ่ ไปเอาหน่อยข้างนอก
เอาโดนๆได้ว่าไม่พักวะ
หอมจับใจ
นี่ครับผมหน้าตาครับผม
หนึ่งเขาห่อนใส่เนาะ
เป็นตาแสบบ่ครับยังบ่ทันได้สุกครับพี่น้องอืม
ใจเย็นเอาน้ำมาน้ำมา เติมน้ำสักรอบนี่ก็พอพี่น้อง
อืมผลงาน
รับรองจังซี่นี่นี่พี่น้องมื้อนี้จัง
ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมา
สีเลยสองนิ้วไปเลย้
โอ ครับผม
เมนูใหม่
เมนูใหม่
ปีนี้มันก็ได้กินเถื่อนหมดเนาะ
เท่าแดกครับพี่น้องครับอืม
แต่ว่าหนูบ่ได้กินเถื่อว่ะอยากเถื่อว่ะจริงฮะบ้าน
ครับครับพี่น้องครับบ่าวนัดเอาน้ำมาเติมนะครับพี่น้อง เอ้ยเติมน้ำลงไปแบบนี้
แดงมันต้องอยู่
เห็นไหมครับพี่น้องครับ
เติมไปพอดี
ใส่น้ำครับผม
พอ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 
อีกจังหน่อยนะมันมี
ทำไมสั่นนี่ครับเขาเติมอีกพอได้สด
ครับพี่น้องครับใส่ผักลงไปครับ
พักที่ครับพักที่เดี๋ยวถ้าเอาลง
เติมอีกว่าหนัง
เติมอีกว่าพันเหืองน้ำ
พอแล้วมั้ง
คิดว่าพอดีอะไรเอาไว้นี่ล่ะ
ที่เด็ดครับพี่น้องครับอืมครับผมใส่ที่เด็ดลงไป
ครับ กระเรากระเราพี่น้องกระเรากระเรา
คือหยังครับ โอ้ผักกะเราครับผมที่เด็ดเฮา
ยาระบาย
ขัวขมขัวขม
นี่ครับผม ขัวขมครับที่เด็ดคือผักกะเราครับพี่น้อง
บ่เห็นเลยเมื่อ
อืม
แกงขัวขมแกงขัวขมเอาเนาะเอาเนาะเอาเนาะ
ครับผม นี่ครับผม
มันสิเปื่อยมันสิกินบ่ได้
เอาเด้อ
เอาตัว
เอาครับพี่น้องครับขั้นตอนนี่สุกแล้วเรียบร้อยครับเอาไปกินกันเลยครับพี่น้องมันสิเป็นจังไง
ถ้าตัวมาอยู่เอา
อืม โอ้ครับพี่น้องครับ
มาพี่น้องมาโอ้ยมาปวดเลยบัดนี้
อื มนำเสียนตูนไปครับพี่น้อง
โอ้นี่มองว่างมันนี่มันตกเป็นระบบได้ผ่านเนี่ยเนาะ
อื
อ่าที่ถูกได้หลายเติบตัวนี้แม่
ม
ปวดหัวใส่เข้าไป
ครับพี่น้องครับ เอาไว้ให้พี่เด็กหน่อยดิ
ใส่การกินน้ำกันโดด
กินน้ำมันนี่ละ
บ่
กินน้ำกันเลย
ว่าว่าถ้าเพิ่นกินข้าวเดียวก็เอาไว้ให้เพิ่น
ครับด้วย
ครับพี่น้องครับอืม ถึงขั้นตอนครับตักใส่จานเมื่อกี้เขากันเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้
ผักธรรมชาติเอ้าธรรมชาติของแท้
อืมผักธรรมศาสตร์ครับผม
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็บ่กิน
ห่วย บอกกระโดนเนี่ยพาไปแง่ข้าวเดียวมากินเนี่ยจริงเหรอ
อืม คลิปต่อไปเฮาบ่
จังว่ายากกินเลยย่ำย่ำล่ะข้าวแดงมาย่ำ
เอ อ อันครับพี่เด็ก
ยาก
ภรรยาของพานเฮืองเพิ่นครับผม
มาขึ้นมา
อ่าครับพี่น้องมากินข้าวกันนะพี่น้องกินข้าวข้าวไหว้ครับผม บ่ายสามเดี๋ยวนี้นี่
อีวะ
เบิดเบิด
ห้าเสากินบ่าย
เบิดเบิดมา
เอ้ยเอาแม่คอยดุนหมูได้
อีแล้ว น้ำชา น้ำชาที่เหลือเติมน้ำชาเออเข้าไป
ครับพี่น้องครับ อ่ากินข้าวกันพี่น้องแบบนี้อืมเสียนตัว
นะพี่น้องใส่น้ำชา
อ๋ออีกแล้วบ่
น้ำชาบ่พี่น้องเอาตัว
อื ม
ยาฆ่าเชื้อเนาะ
อย่าขาเสือครับยกให้พี่น้องมึงนะ เป็นจังไงรสชาติ
โอ้ยคือเก่า
คือเก่าครับพี่น้องครับอื
โอ้
มันว่างมันว่าง
ม
ย
ครับพี่น้องครับ
มันว่างมันตัวนี้
มามามาพี่น้อง
ครับผม อ่า เสียนตัวกินให้พี่น้องมึงนะที่นี่
อยู่วะ
ขัวกระแตเฮา
อ่ะแซ่บบ่แซ่บก็แซ่บอยู่มันบ่ายสามแล้ว
อืมครับผม
ลวกมึงเนาะสดเบิ้ง
อืม
อืมเจ๋วอยู่ ห่อนห่อนพี่น้องห่อน
เป็นจังไง ครับผมพี่น้องครับอืมเรื่องจากหน้าตา
เดี๋ยวดิ มาพี่น้องมา
เอาตัวนี้
พันเฮืองพันเฮืองกินพี่น้องมึงนะที่ล่ะ
บอกเบิ่งเดี๋ยวผมผมเบิ่งกันนะ
อืม
อืม
เป็นไงครับรสชาติ
อืม
อื
ดี
มครับพี่น้องครับ
อืม
มากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ ครับก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามผมนำในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปหน้าเฮาจะไปเฮ็ดหยังรอติดตามชมนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับกินข้าวกันครับพี่น้องครับ